ขออนุญาตวหกเรียกท่านหนองบัว เรียกท่านหนองบัวจากจามจุรีเปลี่ยน เรียกหนองบัว เรียกท่านหนองบัวจากจามจุรีวสองเปลี่ยน เรียกพิราบ พิราบจากจามจุรีเปลี่ยน เรียกท่านพิราบจากจามจุรีเปลี่ยน
สายรับแจ้งจากรถนพยาบาลคันที่สามว สิบสี่โรงพยาบาลวยี่สิบห้าศูนย์หนึ่งมูลนิธิ จังหวัดอุตรดิตถ์ ศูนย์แปดสองเก้า
หน่อยเดียวเองนะ ถูกถูก เดินเยอะไม่ได้เดินหน่อยนึง
เหลือตังค์ห้าไม่เอาสอง สามแปดห้าสามแปดห้าไม่เอาสอง
หรืออย่างทีตอนมาจากไหนอ่ะ เออที่ไหนครับเนี่ย
หลับเหรอ เออไม่ใช่เลยมั้งหลับอะ ไวเลยไวเลย หางหางขอศูนย์
ครับเอพีเตอร์ฟูลสเกลครับบอกหกสิบซีวีครับ
ทราบข้อความ ยากิสองทีหนึ่งแสง ตอนนี้ใช้ยากิ หัวได้คุยกับน้ำเข้าไปพัดแล้ว
ซี เอ พี พี สิบแปด เจ ที ครับ ตอนนี้ ของผมหมู่หมู่ผมไม่ไหวแล้วครับขับรถไปเข้าไปไม่ถึงแล้วครับผม ซี เอ พี พี สิบแปด เจ ที ครับ
จับข้อความร้อยคอเป็นแน่แท้ถูกต้องวันนี้
ครับผมครับทราบข้อความเลยครับ เข้าไปทางบ้านหมอเพียงเนี่ยครับผม ซี เอ พี พี แล้วก็
เออ แปด แม่มันก็มีชุดเดียว มันก็มีชุด สองฝั่ง เนี่ยผู้ให้สอง ผู้ให้สองจากพิษณุโลกหนึ่ง สองฝั่ง เก้าศูนย์แปดสี่ห้า
รถไฟวิทยุสถานี นเรศรรับฟังวันสิบหกห้ากู้ภัยวัดต้นไม้ศูนย์นเรศรวันสิบหก
สิบหกห้าวุฒิชัย
สิบหกห้าวุฒิชัยศูนย์นเรศรรับฟังวันสิบหกห้ากู้ภัยวัดตะปงศูนย์นเรศรวันสิบหก เทศบาลดานาขามศูนย์นเรศรวันสิบหก บางโพศูนย์นเรศรวันสิบหก
บางโพสิบหกห้าธนงศักดิ์
สิบหกห้านธนงศักดิ์ศูนย์นเรศรรับฟังวันสิบหกห้าเทศบาลน้ำริดศูนย์นเรศรวันสิบหก เทศบาลท่าเสาศูนย์นเรศรวันสิบหก เทศบาลทุ่งตะเภาศูนย์นเรศรวันสิบหก
หกห้าจารุวรรณ
สิบหกห้าจารุวรรณศูนย์นเรศรรับฟังวันสิบหกห้าอบตฝายหลวงศูนย์นเรศรวันสิบหก
หกห้าเปี่ยม
ปสิบหกห้าเปี่ยมศูนย์นเรศรรับฟังวันสิบหกห้ากู้ภัยรับแดศูนย์นเรศรวันสิบหก
สิบหกห้าวุฒิชัยเปลี่ยน
สิบหกห้าวุฒิชัยศูนย์นเรศรรับฟังวันสิบหกห้า เทศบาลหัวดงศูนย์นเรศรวันสิบหก
วสิบหกห้าบุญปัน
สิบหกห้าบุญปันศูนย์นเรศรรับฟังวันสิบหกห้า เทศบาลทัศเดชศูนย์นเรศรวันสิบหก อบตด่านแม่ขมันศูนย์นเรศรวันสิบหก
สิบหกห้าอนุชา
สิบหกห้าอนุชาศูนย์นเรศรรับฟังวันสิบหกห้าเทศบาล สิบหกห้าบุญญาการศูนย์นเรศรรับฟังวันสิบหกห้ากู้ภัยน้ำพีศูนย์นเรศรวันสิบหก
ในระบบสายใดที่ใกล้เคียงหรือจะวยี่ห้า ที่หมายให้หกกิโลกรัม เก้าศูนย์แปดสี่เก้า
ศูนย์รับแจ้งเหตุและสั่งการนเรศรอุตรดิตถ์ ให้บริการ